ก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งในยุครัชกาลที่ 6 กรมหลวงชุมพรท่านพักราชการอยู่ 6 ปี พระองค์ก็ใช้เวลาว่างเนี่ยในการศึกษาความรู้ด้านการแพทย์ โดยศึกษาทั้งตำรับแผนโบราณและแผนปัจจุบัน พระองค์ไปศึกษากับหมอหลวง หมอฝรั่ง แล้วก็ศึกษาจากตำราโบราณต่างๆด้วยนะ จนถึงกับแต่งตำรับตำราทางการแพทย์ไว้ด้วยพระองค์เอง แล้วที่วังของพระองค์ท่านเนี่ยถึงขั้นมีห้องทดลองทางเคมีไว้สำหรับปรุงยาส่วนพระองค์เลย
นี่ท่านจะเป็นบิดาแห่งวงการแพทย์ด้วยไหมเนี่ย
เกือบๆไปแล้วเหมือนกัน <laughs> ซึ่งวิชาแพทย์ที่พระองค์ศึกษาเนี่ยมีประโยชน์มาก เพราะว่าพระองค์เอาไปใช้รักษาบรรดาคนเจ็บป่วยที่ยากจน บางคนเนี่ยไม่มีเงินไปหาหมอ ก็ไปหาพระองค์ท่านที่วังให้ท่านรักษา
คือสามารถเข้าไปในวังได้เลยเหรอ
ใช่ ไม่มีเงินด้วยนะ ไปถึงพระองค์ก็ตรวจโรคแล้วก็จ่ายยาให้ โดยไม่คิดค่าตอบแทนสักบาทเดียว บางคนป่วยจนไม่สามารถเดินทางมาหาพระองค์ที่วังได้ พระองค์ก็เสด็จไปหาถึงบ้าน ไปตรวจโรคไปจ่ายยาให้